กระทรวงพาณิชย์ขานรับนโยบายนายกรัฐมนตรีชูไทยเป็นคลังอาหารของกลุ่มประเทศตะวันออกกลาง เสริมความมั่นคงทางอาหารโลก พร้อมผลิตสินค้าเก็บรักษาส่งทันที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ นายพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยว่าการประชุม เอ ซี ดี Summit ในครั้งนี้ ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับ โดยท่านนายกรัฐมนตรีได้แสดงบทบาทผู้นำอย่างยอดเยี่ยมและยังได้รับการชื่นชมจากผู้นำต่างประเทศหลายๆประเทศ นอกจากนั้นยังถือว่าได้รับการยอมรับจากสื่อมวลชนด้วย เพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรติดหนึ่งในร้อยผู้ทรงอิทธิพลแห่งอนาคต จากการจัดอันดับของนิตยสารไทม์ ซึ่งในการประชุม เอ ซี ดี Summit ครั้งนี้นะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีได้เสนอแนวคิดเกี่ยวกับความมั่นคงทางอาหารในการประชุมโดยระบุว่าประเทศไทยสามารถผลิตอาหารและเก็บรักษาเพื่อส่งมอบให้กับกลุ่มประเทศในตะวันออกกลางภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากเกิดความไม่สงบหรือขาดแคลนอาหาร ซึ่งทำให้หลายประเทศในตะวันออกกลางก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับ นอกจากนี้นายพิชัยยังกล่าวว่านายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้กระทรวงพาณิชย์สานต่อความร่วมมือด้านการสร้างคลังอาหารกับกลุ่มประเทศตะวันออกกลางโดยได้มีโอกาสหารือกับรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และโอมาน เพื่อกระชับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการค้าการลงทุนระหว่างกัน ซึ่งไทยแสดงความพร้อมที่จะเป็นแหล่งความมั่นคงทางอาหารให้กับกลุ่มประเทศเหล่านี้ ทั้งยังได้มีการหารือเรื่องการเจรจาความตกลงการค้าเสรีไทยและ ยู เอ อี ที่มีเป้าหมายสรุปผลในโอกาสแรกครับ การหารือกับโอมานก็เป็นไปด้วยดีครับ ฝ่ายโอมานชื่นชมพัฒนาการด้านเศรษฐกิจดิจิทัล และการนำ เอ ไอ มาใช้ในธุรกิจของไทย และแสดงความสนใจในบทบาทของไทยในฐานะคลังอาหาร นอกจากนี้ยังมีการคุยถึงการลงทุนเพิ่มเติม และการทำข้อตกลงคุ้มครองการลงทุนระหว่างทั้งสองประเทศครับ ท่านรัฐมนตรีพิชัยบอกว่ากระทรวงพาณิชย์ดำเนินการตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีเชิญชวนและแสดงความพร้อมของประเทศไทยในการเป็นคลังอาหารให้กับประเทศตะวันออกกลาง พร้อมทั้งเน้นย้ำศักยภาพของประเทศไทยในการผลิตอาหารคุณภาพสูงและสินค้าฮาลาล ประเทศต่างๆในตะวันออกกลางก็มีความสนใจที่จะเข้ามาลงทุนในไทยเพื่อใช้เป็นแหล่งส่งออกสินค้าเกษตรและอาหารไปยังประเทศกลุ่มตะวันออกกลางครับ